ค่ะ ดิฉันนางณัฐธิราบัวเทพ เป็นตัวแทนกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดนางฟ้าบ้านขอหมู่ที่ 9 ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเอาผลิตภัณฑ์ที่เราเพาะมาโชว์ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากเห็ดนะคะ อันนี้คือน้ำพริกเห็ดนางฟ้า แล้วก็ผสมเห็ดหูหนูด้วย มีส่วนผสมของน้ำพริกนี้ก็มีปลาป่น เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู แล้วก็เกลือ น้ำตาล พริกป่นค่ะ ผสมอันนี้เราเอาเห็ดนี้มาอบให้แห้ง แล้วก็เอามาป่น แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมาคั่วให้แห้งค่ะ เพื่อบรรจุผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะ รับของนวัตกรรมที่เขาทีมวิจัยเขาให้มาจะให้กลุ่มมาค่ะ ทีมวิจัยวช.ร่วมกับอกรมน.นะคะ ให้มอบให้แผงโซลาร์เซลล์กับมีปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็มีตู้อบโซลาร์เซลล์ค่ะ